สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เช่นเดิมนะคะ โดยวันนี้นะคะครูแนนนะคะ ก็จะสอนนักเรียนต่อในเรื่องถัดไปนะคะ ที่เราได้เรียนมานะคะ ในคาบที่แล้วคือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องใหม่นะคะ แต่ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกิน100,000ซึ่งมาดูต่อไปนะคะ ซึ่งถัดจากเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ เรื่องถัดไปคือเรื่องการเรียงลำดับจำนวนค่ะ ซึ่งการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนจะต้องเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยนะคะ ตามแต่ที่โจทย์จะกำหนดนะคะ ค่ะสำหรับการเรียงลำดับจำนวนนะคะ อาจทำได้โดยหาจำนวนที่มากที่สุดนะคะ และจำนวนที่น้อยที่สุด หลังจากนั้นนะคะ จึงนำจำนวนเนี่ยมาเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ เป็นการซื้อจักรยาน ซึ่งมีทั้งหมด3ร้าน คือร้าน A ร้าน B และร้าน C นะคะ ซึ่งเรามาดูร้าน A กันก่อนเลยค่ะ ร้าน A นะคะ เรา ขายจักรยานในราคาเท่าไหร่คะ 5,990 บาท ร้าน B นะคะ ขายจักรยานด้วยราคา 6,090 บาท ร้าน C ขายจักรยานด้วยราคา 5,890 บาทนะคะ เราจะเอา3จำนวนนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ เพื่อเรียงลำดับจำนวนของร้าน A ร้าน B และร้าน C เราเริ่มจากอันแรกเลยค่ะว่าจะหาจำนวนที่มากที่สุด จำนวนที่มากที่สุดคือเท่าไหร่คะ คือ วิธีการเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเรียงลำดับเรายังอาศัยเรื่องการเปรียบเทียบเข้ามาใช้อยู่ ซึ่งการเปรียบเทียบตรงนี้เราจะไปดูที่หลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดนะคะ หรือจำนวนที่มีหลักมากที่สุดนะคะ ในที่นี้จำนวนแรกคือเลข 5 5 อยู่ในหลักพันมีค่า 5,000 6 อยู่ในหลักพันมีค่า 6,000 5 อยู่ในหลักพันมีค่า 5,000 นะคะ ทั้ง3จำนวนนี้จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 6 6,000 นะคะ มากที่สุด ต่อไปเราจะหาจำนวนที่อะไรคะ ที่น้อยที่สุด ในเมื่อเราเปรียบเทียบหลักพันแล้วมันมีจำนวนที่เท่ากันคือ 5 กับ 5 นะคะ 2จำนวนนี้เท่ากัน 5 อยู่ในหลักพันเหมือนกันมีค่า 5,000 เท่ากัน จึงไปเปรียบเทียบหลักถัดไป หลักถัดไปคืออะไรคะ คือ 9 9 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 900 8 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 800 เราเปรียบเทียบ 900 กับ 800 กัน แสดงว่า 800 ก็ต้องน้อยกว่า 900 จึงเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ตอนนี้เราทราบแล้วว่าจำนวนที่มากที่สุดคือ 6,090 จำนวนที่น้อยที่สุดคือ 5,890 ในข้อนี้นะคะจะเรียงลำดับ2แบบคือ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก และเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เรามาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยคือ จากน้อยไปหามาก น้อยสุดเราทราบแล้วว่าคือเท่าไหร่คะ น้อยสุดคือ 5,890 หลักถัดไป จำนวนที่อยู่ตรงกลางคืออะไรคะ คือ 5,990 และมากที่สุดคือ 6,090 ค่ะ ต่อไปกลับกันนะคะ ให้เรียงราคาที่มากไปหาน้อย มากที่สุดนะคะ คืออะไรคะ คือ 6,090 เป็นจำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 คือจำนวนที่อยู่ตรงกลางคืออะไรคะ คือ 5,990 และเรียงลำดับสุดท้ายคือจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 5,890 ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ค่ะ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่ 2 นะคะ ให้เรียงลำดับจำนวน 3 จำนวนเช่นเดียวกันค่ะ คือ 10,000 ข้อนี้นะคะ 16,990 42,670 และ 46,782 เช่นเดิมค่ะ นำทั้ง 3 จำนวนมาตั้งนะคะ แล้วเราจะพิจารณาทีละจำนวน คือพิจารณาจากทางซ้ายคือจำนวนหลักที่มากที่สุดซ้ายสุดคือมีเลข 1 เลข 4 และ 4 นะคะ จะสังเกตเห็นว่า 2 จำนวนนี้เท่ากัน 2 จำนวนนี้เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็จะไม่สนใจก่อน เราจะไปสนใจที่ 1 1 เป็นจำนวนที่ยังไงคะ ที่น้อยที่สุด น้อยที่สุดครูขอเขียนให้น้อยสุดก่อนนะคะ อันนี้คือน้อยสุด ต่อไปเราก็มาเปรียบเทียบ 4 กับ 4 4 กับ 4 เป็นจำนวน 40,000 4 อยู่ในหลักหมื่นนะคะ เป็น 40,000 เท่ากัน ดังนั้นตรงนี้ก็คือ 40,000 กับ 40,000 เราก็เปรียบเทียบไม่ได้ ต้องไปเปรียบเทียบหลักถัดไป หลักถัดไปคือ 2 กับ 6 2 อยู่ในหลักพันมีค่า 2,000 6 อยู่ในหลักพันก็มีค่า 6,000 อะไรมากสุดคะ มากสุดก็คือ 6 ก็คือ 46,782 ตรงกลางคือ 42,670 ดังนั้นครูเขียนให้เข้าใจง่ายคือตรงนี้คือมากสุดนะคะ ตรงกลางน้อยสุด ดังนั้นเราจะเริ่มเรียงจากน้อยไปหามาก น้อยไปหามากต้องเอาจำนวนน้อยสุดขึ้นมาตั้งก่อนคือ 16,990 จำนวนตรงกลางคือ 42,670 และมากสุดคือ 46,782 ต่อไปเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยเอาจำนวนมากสุดตั้งขึ้นก่อนค่ะ คือ 46,782 ลำดับถัดไปนะคะคือ 42,670 และน้อยสุดนะคะคือ 16,990 ค่ะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นักเรียนดูพร้อมกัน จะมีสัตว์ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ซึ่งการเรียงลำดับจำนวนไม่จำเป็นต้องมีแค่ 3 จำนวน จะมีมากกว่า 3 4 5 6 7 ได้หมด แต่เราต้องมาเปรียบเทียบเช่นเดียวกันค่ะ เปรียบเทียบน้ำหนักของสัตว์ทั้ง 4 ชนิดนะคะ ช้าง หนัก 69,770 กิโลกรัมค่ะ เสือดาวนะคะ หนัก 67,690 กิโลกรัมค่ะ ดูนะคะ และหมีแพนด้าหนักนะคะ 66,900 กิโลกรัมค่ะ และหมูนะคะหนัก 67,689 กิโลกรัมค่ะ เราจะนำตัวเลขทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ มาตั้งแล้วเปรียบเทียบจากตัวเลขจากทางซ้ายสุดก่อนนะคะ ซ้ายสุดโดยจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก่อนค่ะ คือเลขแรกที่เราจะเปรียบเทียบคือ 6 6 ในที่นี้เป็นจำนวนซ้ายสุดซึ่งทั้ง 4 จำนวนเป็นยังไงคะ เท่ากันหมดเลย ดังนั้นเปรียบเทียบได้ไหม ไม่ได้ ให้นักเรียนไปเปรียบเทียบหลักถัดไป หลักถัดไปจะมีทั้งหมด 4 จำนวนก็คือ 9 9,000 นะคะ 9 อยู่ในหลักพันมีค่า 9,000 7,000 6,000 และ 7,000 เราจะเห็นว่าจำนวนที่มากที่สุดคือเลข 9 ทำให้เราทราบว่า 69,772 คือจำนวนที่มากที่สุด ถัดไปมี 7 6 7 นะคะทำให้เรารู้จำนวนที่อะไรคะ ที่น้อยที่สุดคือ 6 เพราะ 9 กับ 6 เรารู้มากสุดกับน้อยสุด แต่ตอนนี้จำนวนตรงกลางจะมี 2 จำนวน ดังนั้นเราต้องมาเปรียบเทียบ 2 จำนวนนี้ในหลักถัดไปคือหลักร้อย หลักร้อยในที่นี้นะคะ เป็นเลข 6 กับเลข 6 เหมือนกัน เปรียบเทียบได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ จึงไปเปรียบเทียบหลักถัดไปคือหลัก 10 ก็คือ 90 กับ 80 ดังนั้นนะคะ เรามาเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ดังนั้นน้อยสุดก็คือเรารู้แล้วว่าคือ 66,900 แล้วจำนวนหลักถัดมา ระหว่าง 8 กับ 9 อะไรน้อยกว่ากันคะ 80 กับ 90 ก็คือ 80 ดังนั้นให้ 67,689 เป็นจำนวนที่ 2 ต่อไปจำนวนที่ 3 ก็คือ 67,692 และสุดท้ายคือจำนวนมากที่สุดคือ 69,772 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนในแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า 17 18 19 20 นะคะ และก็ 21 ค่ะ มีทั้งหมด 3 หน้า แต่ในอาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในหน้า 17 กับ 18 ซึ่งครูก็ตรวจแบบฝึกหัดนักเรียนไปแล้วบางส่วนนะคะ ซึ่งเรามาดูพร้อมกันนะคะ ดูจากข้อ 1 เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก คือเรียงเพียงแค่ 3 จำนวน ซึ่งเดี๋ยวครูจะเฉลยให้นะคะ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะคะ เราจะดูที่จำนวนหลัก เขาบอกว่าให้เรียงจากน้อยไปมาก น้อยสุดก็คือ เราดูตรงนี้ก่อนนะคะจำนวนที่มากที่สุดก็คือเท่าไหร่คะ คือ 15,340 อันนี้เพราะว่ามันมีเลขหลักมากที่สุด นะคะ โอเค มากที่สุด แล้วก็น้อยสุดคืออะไรคะ 8,080 กับ 8,089 น้อยสุดก็คือ 8,080 นะคะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ ดังนั้นเรียงจากน้อยไปมากก็คือจำนวนที่เราเรียงได้คือ 8,080 ใช่ไหมคะ ชอบขึ้นมาตลอดอันนี้ 8,000 นะคะ 8,080 จำนวนที่2นะคะคือ 8,089 และสุดท้ายคือ 15,340 นะคะ อันนี้คือเรียงจากน้อยไปมาก ต่อไปเรามาดูเรียงจากมากไปน้อย มากที่สุดนะคะ คือจำนวนที่มีจำนวนหลักมากที่สุดก็คือ 23,009 ถัดไปคืออะไรคะ ระหว่าง 5,000 กับ 8,000 ก็คือ 8,709 และถัดไปสุดท้ายคือ 5,590 นะคะ อันนี้คือการเรียงลำดับจากมากไปน้อย ต่อไปข้อนี้นะคะจะเป็นการเรียงโดยการให้นักเรียนเติมคำตอบลงไป ซึ่งคำตอบจะมีหลากหลายมากนะคะ ครูตรวจแล้วก็เห็นแล้วว่านักเรียนค่อนข้างที่จะตอบคำตอบมาที่หลากหลาย ดังนั้นเราจะมาเริ่มดูข้อ 1 นะคะ ในข้อ 3 ใหญ่นะ ข้อ 1 ก็บอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก จากน้อยไปมากนะคะ แสดงว่าต้องอยู่เป็นจำนวนที่จำนวนนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมจะต้องอยู่ระหว่าง 8,911 ไปจนถึง 9,561 ดังนั้นครูเขียนจำนวนแรกไว้นะคะ คือมันตอบมันถูกหมดเลย 8,911 จนถึง 9,561 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเติมอะไรก็ได้ ถ้าเติม ในจำนวนระหว่างนี้นะคะ แสดงว่าถูกต้อง ต่อไป ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อย อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจำนวนที่นักเรียนจะต้องเรียงไปตรงนี้นะคะ คือจากมากไปน้อย หมายถึงว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือนี่คือจำนวนที่มาก ก็คือจำนวนตั้งแต่ 10,229 จนถึง 8,933 นะคะ จนถึงนี้นะ เพราะฉะนั้นใครตอบจำนวนที่อยู่ระหว่างนี้นะคะ แสดงว่าถูกต้องทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะ การบ้านของอาทิตย์นี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวน ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่จำนวนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น จากที่เป็น2จำนวนก็จะเป็น3จำนวนหรือ4จำนวน ก็เปรียบเทียบเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มข้อ1กันแล้วกันนะคะ ข้อ1เราจะเปรียบเทียบจากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้นเราต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนค่ะ มี 8,000 9,000 10,000 แล้วก็ 9,000 เพราะฉะนั้นน้อยที่สุดก็คือ 8,201 ลำดับที่2มันมี 9,000 กับ 9,000 เราดูที่น้อยถัดไปนะคะ ก็คือมี 9,230 กับ 9,920 ถัดไปคืออะไรคะ มี 200 กับ 900 อะไรน้อยกว่ากัน ก็คือ 9,230 แล้วก็ต่อมาด้วย 9,000 เท่าไหร่คะ 9,000 9,920 และสุดท้ายคือ 10,050 ส่วนข้อถัดไปก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจากมากไปน้อย กลับกันนะคะ เมื่อกี้จากน้อยไปมาก ครูจากที่ครูดูแบบฝึกหัดแล้วเนี่ย นักเรียนจะสับสนระหว่างน้อยไปมากกับมากไปน้อย ถ้ามากไปน้อยคือจำนวนที่อยู่จำนวนแรกจะต้องมีค่ามากที่สุดนะคะ ดังนั้นข้อนี้มี 10,000 9,000 9,000 แล้วก็ 10,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 10,000 มี 10,000 10,000 กับ 1456 มากสุดก็คือ 10,456 ถัดไปคือ 10,000 ถัดไปคืออะไรคะ 9,000 มี 9,087 กับ 9,009 ก็คือ 9,087 และสุดท้ายคือ 9,000 ครูตองนี้นะ คือ 9,009 นะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยหน่อยนะ แต่ว่าเนื่องจากครูพยายามจะฝึกเขียนให้ดีกว่านี้แล้วกันนะคะ ดูต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดไป ให้เราดูสุดท้ายข้อนี้จะแตกต่างขึ้นมาก็คือจะเป็นรูปภาพ รูปภาพในที่นี้เขาบอกว่าให้เติมคำตอบจากรูปภาพมีทั้งหมด 9 ภาพ บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศจีนนำเข้าผลไม้ในปีที่ผ่านมาดังนี้ ทุเรียน ดูทุเรียนนะคะ ทุเรียน 20,834 กิโลกรัม มังคุด 24,210 กิโลกรัม มะม่วง 18,950 กิโลกรัม มะพร้าว 38,000 กิโลกรัม สับปะรด 9,580 กิโลกรัม ลำไย 8,716 กิโลกรัม เงาะ 19,580 กิโลกรัม มะละกอ 6,580 กิโลกรัม ฝรั่ง 16,200 กิโลกรัม ให้นักเรียนนำตารางข้างบนนี้นะคะ มาตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 4 กันค่ะ เริ่มจากข้อ 1 บริษัทนี้นำเข้าผลไม้อะไรน้อยที่สุด ให้นักเรียนไปดูทั้งหมด 9 ผลไม้นี้นะคะ ข้อนี้ครูจะไม่ตอบให้ทั้งหมด จะตอบให้เพียงแค่ข้อ 1 กับข้อ 2 ดังนั้นข้อ 3 และข้อ 4 ให้นักเรียนทำเอง ดังนั้นเรามาดูที่จำนวนที่น้อยที่สุดกันก่อนเลยค่ะ น้อยที่สุดดูแต่ละหลักนะคะ ทุเรียน 20,000 24,000 18,000 เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหลักหมื่นเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ที่จะน้อยที่สุดให้นักเรียนไปดูที่หลักพัน หลักพันมีอะไรบ้างคะ สับปะรด ลำไย มะละกอ มี 3 ชนิดนี้ที่อยู่ในหลักพันกิโลกรัม ดังนั้นระหว่าง 9,000 8,000 กับ 6,000 อะไรน้อยที่สุดคะ 6,000 ก็คือมะละกอ มะละกอนะคะ ขออภัยที่เขียนไม่สวยนะ ต่อไป บริษัทนี้นำเข้าอะไรมากที่สุดให้นักเรียนไปดูที่หลักหมื่น ทุเรียน 20,000 มังคุด 24,000 มะม่วง 18,000 มะพร้าว 30,000 เงาะ 19,000 ดังนั้นดูจากตัวเลข 2 2 1 20,000 20,000 10,000 30,000 10,000 มีมากสุดมาจำนวนเดียวนะคะ คือหลัก 30,000 คืออะไรคะ คือมะพร้าว ตรงนี้นักเรียนตอบมะพร้าว และต่อไปให้นักเรียน ไปแสดงวิธีทำลองหาทั้งหมดนะคะ และจัดอันดับ ข้อ 3 นะคะ ให้จัดอันดับที่มากที่สุด 3 อันดับแรกให้ไปหาเองนะ และข้อ 4 คือเรียงลำดับจากน้อยไปมากระหว่าง 4 ชนิดคือเงาะ สับปะรด มังคุด และฝรั่งนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้นะคะ ค่ะ แล้วการบ้านที่ครูให้ไปนะคะ อย่าลืมทำมาส่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ